สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเย็นบายดีเลิศประเสริฐศรีครับทุกคน ก็วันนี้นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งและทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ทำการแสดงที่จังหวัดศรีสะเกษเพชรบ้านแพงครับทุกคน แต่เมื่อคืนนี้สิครับ เล่นอยู่ที่วัดโพศรีวนาราม อำเภอบัวลาย จังหวัดนครราชสีมา มี FC แฟนคลับนะครับจำนวนมากมายนะครับ มาปูเสื่อหน้าฮ้าน เต็มพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าบรรยากาศแบบนี้นะครับ เราไม่เห็นมานานแล้วนะครับ เพราะว่ายังตั้งเวทีไม่เสร็จนะครับ พี่น้องชาวโคราชก็มาจับจองพื้นที่ที่จะมาชมสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็น้องอุ๋งอิ๋งกันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ แต่มันมีเรื่องเหตุการณ์น่าประทับใจอีกแล้วครับทุกท่านครับ เมื่อวานนี้ชุ่มฉ่ำไปทั้งทั่วภาคอีสานเลยนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อคืนฝนตกลินลินเลยครับ ตั้งแต่ช่วง sound check นะครับ ก็มีพี่น้อง FC นะครับ ยังรอชมและให้กำลังใจเหมือนเดิม เต็มหน้าฮ้านเหมือนเดิมนะครับ มองออกไปนี่นึกว่าเห็ดหลากสีนะครับ แต่ที่แท้ไม่ใช่เห็ดนะครับ ก็คือร่มของ FC นะครับ กางร่มหน้าฮ้าน เพื่อที่จะรอชมสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้โห เห็นแล้วนึกว่าดอกเห็ดผุดขึ้นมานะครับ มันไม่ใช่จริงๆนะครับ ก็ขอขอบคุณ FC พี่น้องชาวโคราชนะครับ ที่มาให้กำลังใจอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะครับ สร้างความประทับใจแก่ผู้ชมทั้งหน้างานและออนไลน์นะครับ ที่ได้เห็นภาพนี้นะครับ มันสื่อความรู้สึกได้หลากหลายนะครับ เพราะว่าพี่น้องตั้งใจที่จะมาชมสาวน้อยเพชรบ้านแพง และทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็มีกำลังใจฝนตกขนาดไหนนะครับ พวกเราทุกคนนะครับก็ทำการแสดงให้พี่น้องได้ชมอย่างชื่นอกชื่นใจนะครับ กันเลยทีเดียวนะครับ ชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้าเลยนะ เมื่อวานนี้น้องลำแพนนะ น้องสาวของพี่อุ๋งอิ๋งและน้องสาวพี่ลำเพลินนะครับ ก็มาเที่ยวงานเมื่อวานนี้ด้วยนะครับ เป็นครั้งแรกของน้องลำแพนนะครับ ที่มาหลังฮ้าน น้องไม่งอแงเลยนะครับ น้องเห็นน้องแล้วรู้สึกว่าน้องตื่นเต้นเนาะที่ได้มากับคุณแม่ แม่นุชนะครับ หรือว่าซ้อนุชของเรานะครับ ได้มาเห็นบรรยากาศการทำงานของพ่อโจ อาจจะเป็นประสบการณ์แบบว่ายังจำความไม่ได้นะครับ แต่เมื่อวานนี้สีหน้าน้องนั้นมีความสุขมากๆนะครับ เดี๋ยวเรานะครับไปดูการแสดงด้านหน้าเวทีนะครับ มันเกินความรู้สึกหลายๆอย่างนะครับ ที่เราได้เห็นกันนะครับ เมื่อคืนนี้ ฝนตกลินๆนะครับ แต่ FC ด้านหน้าเวทีไม่ย่อท้อเพื่อจะรอชมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศหน้าฮ้านกันครับ
ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เรื่องราว พูดถึงชีวิตจริงที่ผ่านมา กับเรื่องราวที่ประสบพบเจอ ปลายปากกาของคุณพ่อจูน เลียงประดิษฐ์ นำอีหล่าน้อย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจอ่อนล้า ถือไมค์เปื้อนหยดน้ำตา ไปส่งหน้าก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจบ่ดี แม้แต่มี FC พอได้ดีได้สอนฟัง บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันวางยา ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตา คือเห็นแต่หน้าบ่พาสร้างต่อ แม่น้อยคนนี้ บ่ลืมคำสอนของพ่อ ทำดีสานต่อ อีหล่าของพ่อ หมอลำ อุ๋งอิ๋งคนดีแม่ลืมพระคุณ ที่ทำให้หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจหน้าฮ้านเด้อแฟน ขยันให้แก่น กราบจากแฟนๆ ขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งยิ้มให้ ลางเทื่อได้นั่งเสียใจ นั่งฮ้องไห้อยู่หลังเวที ตาช่างกันแกล้ง เด็กน้อยตาดำสมัย 16 ปี ขอโอกาสคุณป้า FC กับดาราวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า สวัสดีค่ะ น้องอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะเด้อ ฝากไปดูความบ้านไปหน่อยความสถานก็แล้วกันค่ะ ฮักน้องอิ๋งหน่อยๆ แต่ขอให้ฮักโดนๆ เด้อจ้า อุ๋งอิ๋งคนนี้เหลือพระคุณ ที่ท่านดารุ่นหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจหน้าฮ้านเด้อแฟน ฮักหนูให้มั่นให้แก่น ฝากกับแฟนๆ ขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งลี้ไห้ ลางเทื่อได้นั่งเสียใจ นั่งฮ้องไห้อยู่หลังเวที มาชังกลั่นแกล้งเด็กน้อยตาดำส่ำวัย 16 ปี ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสง แสง แสง แสงตะเวนจ้า
นี่ก็คือความประทับใจอีกคอนเสิร์ตหนึ่งนะครับ ที่ FC ที่อยู่หน้าฮ้านนะครับ รอให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋ง ถึงฝนจะตกขนาดไหนนะครับ FC ก็ไม่หนีไปไหนเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห ได้ใจทั้งคนดู แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง คือมันสร้างอะไรให้เราเห็นหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่เราเชื่อว่านี่คือปรากฏการณ์แห่งความรักที่มอบให้น้องอุ๋งอิ๋งและทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆ คน ซึ่งไม่มีอะไรจะบรรยายมากมายสักเท่าไหร่นะครับ แต่ให้ภาพได้เล่าเรื่องความรู้สึกความรักความห่วงใย ให้ทุกๆคนได้เห็นกันในวันนี้ครับผม สำหรับวันนี้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ทำการแสดงที่จังหวัดศรีสะเกษเพชรบ้านแพง บ้านขวานนะครับอำเภออุทุมพรพิสัย พี่น้องชาวศรีสะเกษที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ก็ไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ คอนเสิร์ต on tour กทมรอบสุดท้ายในรอบนี้นะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 29 มิถุนาถึงวันที่ 5 กรกฎาคมนะครับ แต่ไลฟ์สดกลุ่มปิดลำเพลินออนไลน์นะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 5 กรกฎาคมนะครับ 9 วันบัตรราคา 529 บาทนะครับ เหมาไปเลยทั้ง 9 วันนะครับ ตอนนี้ก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ มาร่วมสร้างสีสันนะครับ อาทิเช่น แคทอาริยาเจ้าของผลงานเพลงป๋าเมียมาเลยนะ แล้วก็คุณใหม่พัชรีนะครับ ที่จะมาสร้างสีสันบนเวทีรำเพลินของเรา อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจก็ทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงบัตรราคาเพียง 529 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีด้วยนะครับ และขอฝากติดตามเพจ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพจจริง เพจเดียวด้วยนะครับ สวัสดีครับ